สวัสดีตอนเช้าเช้าค่ะ ทอดปลาเอาให้แมว เอามาให้แมวนะคะจิงยี่ cannot do like that อันนี้ ดีซี่เอาข้าวมาให้นก แต่กลับไล่นกกันหมดเลย ตีตี come here <laughs> ไหลไหล เอาแมวหาย กี่โมงแล้วนี่ เต้นยองหนีขั้นวัดถ้ำแล้ว คันอินไซด์อ่ะเรื่อยไซเลนแล้วไม่เอา ออนไลน์ตั้งแต่8 โมงเช้า ตอนนี้ก็ใกล้8 โมงแล้วแหละ ไว้เตียนคือขั้นเซง ไม่ปังเตียวตั้นอีก็ไหลเจี้ย แมวก็อยากจะเล่นกับเด็กก่อนนะลีลายังไม่กินก่อน เป็นไงเด็กน้อยมา come here ติดิ นกก็ไม่กล้ามากินเลยบอกให้เอาข้าวมาให้นกมันก็หว่านอยู่ใกล้ๆตัว เด็กน้อยนี่นกรอกินข้าว บนหลังคา <laughs> เด็กน้อยเอ้ย กระถางเราพังหมดแล้ว กำลังสวยเลย ใบชะพูของเรา มีแต่ใบชะพูนะคะ ได้กินแล้วมันก็ สวยงาม เอสมอ โอเค <laughs> เอ๊ะ ไหน say bye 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 เซง bye bye. <laughs>